พรรคไทยสร้างไทยปล่อยขบวนคาราวานเดินสาย 77 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อรับฟังปัญหาของประชาชนอย่างครบทุกด้านนำมาสู่การจัดทำนโยบายของพรรคค่ะ
โดยการปล่อยขบวนคาราวานสร้างไทย 77 จังหวัด นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานพรรค พร้อมทีมไทยสร้างไทยและสมาชิกของพรรค กล่าวก่อนการปล่อยขบวนคาราวานว่าการจัดคาราวานครั้งนี้เพื่อให้ผู้บริหารพรรค สมาชิกพรรคได้พบปะประชาชน เพื่อไปดูความทุกข์และเห็นปัญหาด้วยตัวเองก่อนนำมาสร้างนโยบาย โดยพรรควางเป้าหมายการทำงานว่าประชาชนคือศูนย์กลาง และจะทำให้ประชาชนเป็นเจ้าของพรรค สสและสมาชิกพรรคมีหน้าที่ดูแลประชาชน พร้อมยึดมั่นว่าประชาชนต้องมาก่อน พรรคมาที่2 ส่วนการเลือกวันที่ 10 ธันวาคม 2564 เป็นวันเริ่มคิกออฟสร้างประชาธิปไตย เพราะวันนี้เป็นวันที่มีความหมาย ซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริงคือเสียงของประชาชน โดยการเปิดแคมเปญเดินสาย 77 จังหวัดทั่วประเทศ ตั้งใจที่จะส่งทุกเขตอยู่แล้ว จึงเดินทางไปทุกจังหวัด วันนี้เริ่มต้นที่กรุงเทพมหานคร พรุ่งนี้ไปที่จังหวัดนนทบุรี เพื่อประกาศนโยบายและไปฟังเสียง เรื่องการปฏิรูปรัฐราชการ โดยการนำเทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยในงานราชการค่ะ จากนั้นคุณหญิงสุดารัตน์นำคณะกรรมการบริหารพรรค สมาชิกพรรคและทีมงานพรรคปล่อยขบวนรถคาราวานกว่า 50 คัน เริ่มต้นออกเดินทางจากศูนย์อำนวยการพรรคไทยสร้างไทย และจะสัญจรไปรับฟังเสียงประชาชนและสร้างประชาธิปไตยทั่วทั้งประเทศ ซึ่งวันนี้ก็ได้เริ่มที่จังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดแรก โดยเริ่มจากถนนลาดปะเขาเป็นบริเวณที่ตั้งพรรคไทยสร้างไทย จากนั้นไปพบปะประชาชนและให้กำลังใจบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หลังจากนั้นเดินทางไปสักการะพระแก้วมรกตและศาลหลักเมืองที่บริเวณท้องสนามหลวง สุดท้ายเสร็จสิ้นภารกิจที่ถนนเยาวราชในการเข้ารับฟังปัญหาของประชาชน นอกจากนี้เนื่องในวันที่ 10 ธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญ คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวย้ำจุดยืนของพรรคเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าต้องการที่จะให้บรรลุเป้าหมายที่จะสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน โดยเสนอผลักดันให้มีการทำประชามติและเสนอให้แก้กฎหมายเพียงมาตราเดียวเพื่อเปิดทางให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ค่ะ
เราจะเสนอ จุดยืนของพรรคนะคะ ให้บรรลุเป้าหมายการสร้าง รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน โดย 1. การเสนอผลักดันให้มีการทำประชามติตามที่ศาล รัฐธรรมนูญได้ตีความ 2. ก็คือเราจะเสนอให้แก้นะคะ เพียงมาตราเดียวนะคะแก้กฎหมายมาตราเดียวเท่านั้นเองเพื่อเปิดทางให้มีสสร.
พร้อมกันนี้คุณหญิงสุดารัตน์ยังขอให้สสในสภาสนับสนุนในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงมาตราเดียวเพื่อให้มีสสรเกิดขึ้น พร้อมขอร้องให้รัฐบาลทำประชามติเพื่อฟังเสียงของประชาชนว่าต้องการให้มีสสรหรือไม่ค่ะ เมธารัตนสัมพันธ์ถ่ายภาพ ณัฐลักษณ์ชัยคีรี รายงานค่ะ